สวัสดีค่ะ กลับมาหลังจากที่ไม่ได้อัพโหลดคลิปมาสักพักนะคะ แล้วก็กลับมาพร้อมกับมหากาพย์การย้ายบ้านครั้งแรกในโซลค่ะ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการย้ายบ้านนี่แหละว่าเราย้ายทำไมสาเหตุเพราะอะไรแล้วก็วิธีที่คนเกาหลีเขาหาบ้านเนี่ยมีกี่วิธีแล้วก็เป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราเนี่ยตระเวนดูบ้านกี่ที่กว่าจะได้ย้ายจริงๆ แล้วก็บ้านในโซลที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะมาอยู่เนี่ยแค่ค่ามัดจำก็เป็นหลักแสนถึงหลักล้านบาทจะมีสภาพยังไงบ้าง รับชมได้ในคลิปนี้เลยค่ะ เรื่องราวก็คือบ้านที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ไม่สามารถจัดอยู่ในประเภทคำเรียกบ้านแบบใดของเกาหลีได้เลยอาจจะทราบอยู่แล้วหรือว่ามีช่องอื่นเขามาให้ข้อมูลแล้วนะคะ ว่าบ้านแต่ละแบบในเกาหลีเนี่ยมีแบบไหนแล้วก็เป็นยังไงบ้าง ก็จะมีอพาร์ต 단독주택 ออฟฟิศเทล วันรูม วิลล่าอะไรต่างๆ มากมายนะ แต่ว่าบ้านที่เราอยู่เนี่ยเป็นตึก1ตึก แล้วก็มี2ชั้น ชั้นหนึ่งที่เป็นชั้นแบบพื้นติดดิน แล้วก็เปิดประตูไปแล้วก็เดินออกไปถนนได้เนี่ยเป็นของเราทั้งหมด ส่วนชั้น2ก็จะซอยเป็น2ห้อง แล้วก็แบ่งเป็นห้องเช่า ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันทั้งหมดนะคะ ก็อยู่มาปกตินี่แหละ เจ้าของบ้านก็น่ารักดีไม่ได้ขึ้นราคาอะไร แล้วก็พูดคุยง่าย แต่ว่าที่ไม่ปกติก็คือข้างบ้านค่ะ เดิมเนี่ยนางจะเป็นโบสถ์คริสต์เป็นอาคาร1ชั้น แล้วก็สูงพอๆกันกับบ้านเรานี่แหละ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งนางก็ทุบ เหมือนหมดสัญญาหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจ แต่ว่าก็ทุบ แล้วตอนนั้นเนี่ยเรากำลังเรียนออนไลน์ คือเรียนภาษาเกาหลีของมหาวิทยาลัย Korea เป็นออนไลน์อยู่ แล้วก็เป็นทุกข์มากเพราะว่ามันห่างกันแค่แบบกำแพงบ้านกั้น แล้วนึกสภาพรถเครนมาถล่ม พื้นมันก็สั่นแบบสั่นสะเทือนเลยนะ แล้วน้องมันดูแมวเราอ่ะ คือมันนางก็ panic ไปเลยเพราะเสียงดังมาก จนฉี่ไม่ออก ก็ต้องพาไปโรงพยาบาลสัตว์ตอน4 ทุ่ม ซึ่งค่ารักษาก็ออกมาในราคากระเป๋าแบรนด์เนม1ใบนั่นเอง กลับมาที่เรื่องอาคารข้างบ้านนะคะ ก็ไปไถ่ถามมาได้ความว่านางจะสร้างเป็นสำนักงาน 5 ชั้นด้วยกัน พอเจออาคารที่มันสูงมากๆแบบนี้เนี่ย ทิศทางลมกับแดดมันก็เหมือนโดนปิดไปเลย อากาศก็ไม่ถ่ายเทเท่าที่ควร แล้วก็ฝุ่นก็เยอะ แล้วโอป้าเนี่ยนาง work from home 90% ก็คืออยู่ไม่ได้เลย คือห้องทำงานที่เคยเปิดหน้าต่างเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทตลอดเวลาเนี่ย ก็เปิดไม่ได้เพราะว่าคนที่ทำงานตึกนั้นเนี่ยเขาก็เดินผ่านไปผ่านมาตลอด มันก็ไม่ส่วนตัว ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็เริ่มหาบ้านจากทางอินเทอร์เน็ตบ้างแล้วนะคะ ตั้งแต่ข้างบ้านยังสร้างไม่เสร็จ แล้วเหมือนอยู่มาวันหนึ่งโอป้าก็ทนไม่ไหวก็เริ่มหาแบบจริงจังมากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็จะมาพูดถึงวิธีการหาบ้านแบบที่คนเกาหลีของบ้านเราใช้ในการหาบ้านนะคะ ก็จะมี2วิธี แบบแรกก็คือหาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Naver แล้วก็เป็น 부동산ค่ะ 부동산เนี่ยจะแปลว่านายหน้าอสังหา ต่อไปนี้เราจะพูดว่า부동산นะคะ อันนี้เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะ ซึ่งเว็บนี้เนี่ยก็จะรวบรวมข้อมูลอสังหาในเกาหลีทั้งหมดเลย วิธีนี้สะดวกเพราะว่าสามารถแบบนั่งคลิกแล้วก็ดูที่บ้านได้เลย ถ้ามีบ้านที่สนใจก็สามารถติดต่อไปที่เบอร์ที่เขาแปะไว้ให้ แล้วก็ขอนัดเข้าไปดูบ้านจริง ๆ ได้ เพราะว่ามีรูปห้องแต่ว่าไม่ชัดเจนหรือว่าบางที่ก็ไม่มีหรือว่ากลัวจะไม่ตรงปก ซึ่งกรณีรูปไม่ตรงปกเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากในเกาหลีนะคะ แต่อันนี้เนี่ยสำหรับต่างชาติจะยากหน่อยเพราะว่าเป็นภาษาเกาหลีล้วนๆเลยค่ะ ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือไปที่ออฟฟิศของ부동산เลย ก็เข้าไปแล้วก็เข้าไปคุยกับเขาว่าอยากได้บ้านประมาณไหน แล้วเขาก็จะหาข้อมูลที่เขามีอยู่สำหรับ부동산โดยเฉพาะเนี่ยหาให้แล้วก็โทรไปติดต่อเจ้าของบ้านเพื่อขอเข้าไปดูบ้านได้เลยด้วย
โดยการหาบ้านที่เว็บไซต์ของ Naver 부동산สามารถเลือกจิ้มพิกัดตามจังหวัดต่างๆในเกาหลีได้ พอจิ้มแล้วก็จะดูข้อมูลอสังหาในเขตของจังหวัดนั้นๆดูได้อีกนะคะ ซึ่งเราก็จะเลือกดูของกรุงโซลแล้วก็ยังคงปักหลักอยู่ที่เขตยงซันเหมือนเดิมค่ะ เป็นเขตเดิมกับบ้านที่อยู่ณปัจจุบันนี้เลย ถ้าคุณผู้ชมดูตามแผนที่ตอนนี้นะคะ บ้านในโซลแบบอพาร์ตที่เขตยงซันเนี่ยจะมีแต่คำว่าแมและคำว่าชอนทั้งนั้นเลย ซึ่งคำว่าแมเนี่ยมาจากคำว่าแมแมที่แปลว่าซื้อขาดและชอนมาจากชอนเซที่แปลว่าจ่ายค่าเช่ารายปีนั่นเอง แล้วราคาก็คือหลักออกขึ้น ออกก็คือ 100 ล้านวอนนะคะ หรือว่าตีเป็นเงินไทยกลมๆก็ประมาณ 3 ล้านบาทได้ คูณกันไปนะคะว่า 12 ออก 27 ออกเนี่ยเท่าไหร่บ้าง แต่ว่าตรงแถบนี้เนี่ยมันจะสามารถกดเลือกดูตาม option ที่มีได้ค่ะ ตั้งแต่แบบบ้าน วิธีการจ่ายเงินก็คือจ่ายค่าเช่ารายปี หรือว่ารายเดือน หรือว่าซื้อขาด ระดับราคาก็แยกเป็นมัดจำกับค่าเช่า แล้วก็ขนาดบ้านประมาณนี้ค่ะ ของเรามีเงื่อนไขหลักๆก็คืออยากได้วิลล่า ค่าเช่ารายเดือน มัดจำเนี่ยไม่ใส่เพราะว่าแพงกว่าที่ตั้งไว้ในใจมาก ก็เลือกแต่ราคาค่าเช่าไป สักไม่เกิน 1 ล้านวอน คิดเป็นเงินไทยกลมๆ บวกลบประมาณ 30,000 ได้ อื่นๆที่คิดไว้ในใจก็คืออยากได้บ้านที่แดดกับลมถ่ายเทได้ดีค่ะ แล้วก็บริเวณโดยรอบ ถ้ามีสวนสาธารณะก็จะดีเพราะว่าอยากจะตั้งใจออกกำลังกาย
ของเราเนี่ยใช้วิธีการหาบ้านทั้งสองแบบเลยค่ะ ก็คือไปที่ออฟฟิศ부동산แล้วก็หาจากเนเวอร์부동산ค่ะ จนไปเจอโพสต์บ้านว่างที่หนึ่งตัดภาพไป
ที่แรกที่มาดูก็คือบ้านแบบวิลล่าค่ะ ก็คือจะมีแค่ประมาณ 3 4 5 ชั้น ชั้นล่างสุดเนี่ยจะเป็นที่จอดรถแล้วก็ร้านซักผ้า location คืออยู่ใกล้กับสวนสาธารณะริมแม่น้ำฮันประมาณ 100 เมตรเอง แล้วก็อยู่ใกล้กับออฟฟิศโอปป้าด้วย คือถ้านางจะเดินไปทำงานเนี่ยเดินได้เลย แล้วก็ราคาคือล่อตาล่อใจมากค่ะ มัดจำเนี่ยจะอยู่ที่ 30 ล้านวอนหรือประมาณ 820,000 บาท ส่วนค่าเช่ารายเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ล้านวอนหรือประมาณ 28,000 บาทค่ะ ก็นัดให้นายหน้าเขามาเปิดบ้านให้เข้าไปดูนะคะ พอเข้าไปแล้วก็พบว่าไม่ตรงปกเลย คือเงื่อนไขเรื่องแดดกับลมเนี่ย อันเนี้ยไม่ได้เลยนะคะ เปิดประตูเข้าไปก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะมืด แต่ว่าขนาดเนี่ยใหญ่จริงอะไรจริง บ้านนี้จะมี 2 ห้องแล้วก็ 1 ห้องน้ำค่ะ เขาจะแบ่งห้องเป็น 2 ฝั่งก็คือตรงกลางเนี่ยจะเป็นห้องนั่งเล่นกับโซนครัว option ที่มีก็จะมีเตาแบบแก๊ส มีอ่างอาบน้ำ มีที่จอดรถ แล้วก็มีแอร์ให้ Location โดยรอบจะมีโรงเรียนค่ะ ซึ่งอันนี้ดีนะ เพราะว่าถ้ามีโรงเรียนจะไม่มีร้านเหล้า เพราะว่าเป็นกฎหมายของเกาหลี ก็จะตัดปัญหาเรื่องเสียงดังแล้วก็ไม่อันตรายด้วย แต่ว่าบ้านจริงมาดูแล้วค่อนข้างจะเก่ากรุแล้วก็ไม่ตรงปกอย่างแรง เงื่อนไขเรื่องแดดกับลมที่เราตั้งใจไว้เนี่ย อันนี้ไม่ได้เลย ก็เลยจำเป็นจะต้องตัดทิ้งไปอย่างน่าเสียดายค่ะ ไปต่อบ้านที่ 2 ในวันเดียวกันค่ะ อันนี้เป็นบ้านที่เราเข้าไปดูกับ부동산เจ้าเดียวกันกับที่ดูบ้านเราที่อยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ location เนี่ยก็จะอยู่ละแวกเดียวกันเลย เป็นแบบวิลล่า ชั้น 5 ไม่มีลิฟต์ ได้ออกกำลังกายสมใจปรารถนาเลยจ้ะ ซึ่งตอนไปดูบ้านเนี่ยจะยังมีคนเช่าปัจจุบันอยู่นะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยเพียงแต่ว่าต้องดิวเรื่องวันเวลาให้ได้แค่นั้นเอง บ้านนี้โอเคเลยนะ เข้าไปก็คือลมดี แดดดี ไม่มีตึกใดๆบัง ก็มีลุ้นอยู่ มี2ห้องเหมือนกันค่ะ เราชอบเลยเพราะว่าพื้นที่ครัวตรงนี้เนี่ยเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้น วางตู้เย็นตู้ใหญ่ได้หันไปด้านหลังก็จะเห็นว่ามีมุมที่สามารถวางเครื่องซักผ้าพร้อมกับเครื่องอบผ้าได้ แต่สรุปแล้วก็โดนปัดตกไปค่ะ ด้วยเหตุผลก็คือแพงไปกับห้องลักษณะแบบนี้ ซึ่งมีราคาค่ามัดจำอยู่ที่ 30 ล้านวอนหรือประมาณ 820,000 บาท แล้วก็มีค่าเช่ารายเดือนอยู่ที่ 1,100,000 วอนหรือประมาณ 30,000 บาทค่ะ แพงจัง
เราออกมาเดินดูบ้านตามออฟฟิศของนายหน้า เพราะว่าเท่าที่หาเองจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่มีเลย ก็เลยคิดว่าเขาอาจจะมีบ้านเด็ดๆ แนะนำเราได้ก็เลยออกมาดู แต่ว่าส่วนใหญ่มาดูแล้วพบว่าบ้านที่เป็นแบบวอยเซไม่มีเลยนะคะ มีแต่เป็นชอนเซ เรื่องย้ายบ้านในเกาหลีเป็นเรื่องที่ยากนะคะ
แล้วก็ได้ไปดูบ้านหลังที่ 3 แบบงงๆค่ะ เหมือนโดนทุบหัวโดนป้ายยาไปเลย เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปดูเลยนะ แล้วก็ไม่ใช่สเปคบ้านเราด้วย แต่นายหน้าบอกว่าไม่เอาไม่ว่าไม่เป็นไร ขอแค่ไปดูกับฉันก่อน ก็เลยอ่ะไปก็ไปไหนๆก็ออกมาแล้วนะคะ เผื่อฟลุกเจอที่เด็ด ซึ่งเอาจริงๆเราชอบนายหน้าเจ้านี้นะ เป็นผู้หญิงทั้งสองคนเลยค่ะ คนแรกที่เข้าไปคุยที่ออฟฟิศเนี่ยพูดจาฉะฉานดี ส่วนคนนี้ที่พาไปเนี่ยจะออกทรงเจ๊ๆหน่อย คือโทรหาเจ้าของบ้านปุ๊บสตาร์ทรถพาไปเลย ที่จอดรถไม่มีก็จอดตรงที่ห้ามจอดไปเลยจ้ะ no สน no care ซึ่งบ้านหลังที่ 3 เนี่ยเจ้าของเป็นไฮโมนีค่ะ เป็นคุณยายตัวเล็กๆนี่นะคะ เป็นบ้านชั้นกึ่งใต้ดินค่ะ ภาษาเกาหลีจะเรียกว่าพันชีฮา พันเนี่ยแปลว่าครึ่ง ส่วนชีฮาเนี่ยแปลว่าใต้ดินค่ะ ห้องนี้เนี่ยราคามัดจำจะอยู่ที่ 3 ล้านวอน หรือประมาณ 82,000 บาท แล้วก็ค่าเช่ารายเดือน 400,000 วอนค่ะ ประมาณ 11,000 บาทได้ พอเข้ามาดูแล้วขนาดโอเคเลยนะคะ คือไม่เล็กแล้วก็ไม่คับแคบจนเกินไป ซึ่งเขาจะแบ่งเป็น 2 ห้องแบบนี้ค่ะ แต่ด้วยความที่ห้องนี้เนี่ยเป็นชั้นกึ่งใต้ดิน พอเข้ามาแล้วก็จะรู้สึกได้ถึงความอับชื้นนิดหน่อย ซึ่งอนาคตเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องราหรือว่าเชื้อราต่างๆ เกิดขึ้นได้ง่ายแน่นอนถ้าดูแลไม่ดีนะคะ และในส่วนของห้องน้ำที่บ้านนี้นั้นก็จะเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ นี่ไม่ใช่ฉากในภาพยนตร์เรื่อง Parasite หรือ기생충แต่อย่างใดนะคะ ปิดไป แล้วก็ข้างๆกันตรงนี้ก็จะเป็นครัวค่ะ ซึ่งแอบเห็นว่ามีแมลงสาบนอนตัวเย็นอยู่ นั่นแปลว่าถ้าคุณเช่าบ้านนี้อาจจะได้แถมฟรีเป็นปีเตอร์ Korea นะ น่ากลัวมากเราโคตรกลัวเลย ที่ต่อมาก็เช่นเคยค่ะ คุณเจผู้ดงซันก็ยังคงลากเราไปดูบ้านอย่างต่อเนื่อง แล้วก็บอกว่าไปดูก่อนเผื่อชอบ อันนี้เป็นบ้านแบบวิลล่านะคะ ชั้น 3 บันไดเนี่ยชันแล้วก็แคบมากแต่ว่า renovate ใหม่กิ๊กเลย มี 2 ห้องแยกเป็น 2 ฝั่ง แล้วก็ตรงกลางเป็นห้องนั่งเล่นรวมกับครัว แล้วก็มีห้องน้ำให้ ข้างบ้านเนี่ยจะเป็นที่ร้าง ไม่มีตึกบัง แดดก็เลยจะเข้าค่อนข้างดีเลยค่ะ เจ๊นายหน้าบอกว่าเช่าห้องนี้แถมฟรีวิวพงหญ้าจ้ะ อนาคตไม่รู้ว่าเขาจะมาสร้างตึกบังหรือเปล่านะ แต่เจ๊บอกว่าไม่แน่นอน confirm ตอนแรกเราโอเคนะคะที่นี่เพราะว่ามันทำใหม่ แต่ว่าลืมนึกไปว่าขนาดเนี่ยค่อนข้างเล็กเลย แล้วโอป้าก็ไม่ชอบอยู่ดีเพราะว่าแพงไปกับบ้านขนาดประมาณนี้ ซึ่งแพงจริงๆ ราคามัดจำเนี่ย 30 ล้านวอนค่ะ 820,000 บาท แล้วก็ค่าเช่าเนี่ย1,200,000 วอนหรือ 33,000 บาทเลยนะ ซึ่งในบรรดาบ้านที่เราไปตระเวนดูเนี่ย บ้านเนี้ยแพงที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้น ข้างๆห้องน้ำเนี่ยจะวางเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าได้นะคะ แต่ว่าตัว boiler ที่เขาไปทำพื้นอุ่นเนี่ยมาแหมะอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ ตู้รองเท้าก็มาแหมะไว้หน้าประตูให้อีกหนึ่งตู้ งงๆ ที่จอดรถก็ไม่มี แล้วก็แพงด้วย ก็เลยตัดทิ้งไปเลยค่ะ
ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นหาบ้านกันต่อไปนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยจะออกไปดูบ้านอีกเหมือนกันแต่จริงๆอันเนี้ยไปดูมาเมื่อวานแล้วแต่ว่ายายเจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะ ก็เลยไปวันนี้อีกทีนึง ซึ่งบ้านที่จะไปดูวันนี้นะคะ อยู่บนเนินนู่นเลย จะให้ดูรถไต่เนิน <laughs> รถยังไต่เนินเบอร์นี้ แล้วมนุษย์อย่างเราจะเบอร์ไหน
ก่อนจะเข้าไปดูบ้านนอกจากทักทายด้วยคำว่า안녕하세요แล้วนะคะ เราก็จะพูดว่า실례하겠습니다เพื่อเป็นการขออนุญาตแล้วก็ขอโทษที่รบกวนด้วย เป็นมารยาทพื้นฐานของคนเกาหลีนะ บ้านนี้เป็นวิลล่าแบบติดถนนเลยค่ะ อยู่ชั้น 3 แล้วก็มี 3 ห้องเลยด้วย ห้องน้ำกับครัวนี่จะอยู่ทางด้านหลังบ้านค่ะ ซึ่งครัวเนี่ยจะมีลักษณะลึกลงไป แล้วก็มีหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ดีแบบนี้เลย แล้วก็มีการตากพริกบนหลังคาบ้านได้ด้วย อันนี้จะเป็น option ที่คุณยายเขาคิดค้นขึ้นมาเองนะคะแล้วก็เตาแก๊สอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าของยายหรือว่าเป็น option ของบ้านนะคะ แต่ว่าเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยมีพื้นที่ให้ประกอบอาหารได้กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ฝั่งที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นห้องที่ติดถนนค่ะ ซึ่งจะมี 2 ห้อง แล้วแต่ละห้องเนี่ยก็มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยแหละ เพราะว่าใส่ตู้เสื้อผ้าใส่เตียงนอนของยายไปแล้ว ก็ยังเหลือพื้นที่อีก แล้วก็ทั้ง 2 ห้องเนี่ยแดดดีแสงดีมากๆเลยค่ะ อีกห้องนึงจะอยู่ติดกับฝั่งครัวค่ะ ซึ่งก็จะยังมีตู้เย็นกิมจิของคุณยายอยู่เนาะ แล้วก็สามารถปีนบันไดขึ้นไปที่ห้องตรงนี้ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไรอีก แล้วก็ไม่รู้จะขึ้นไปทำไม แต่ว่าก็เท่ดี หมุนตัวกลับมาโซนหน้าประตูค่ะ ก็จะมีบริเวณที่เอาไว้ถอดรองเท้า แล้วก็มีตู้ใส่รองเท้าเป็นสัดเป็นส่วนให้ แต่ที่ดึงสายตามากกว่าใดๆก็คือด้านบนประตูจ้ะ อันนี้เอาไว้กันอะไรเอ่ย บ้านนี้นอกจากเตากงเตาแก๊สแล้วเนี่ยมี option เป็นกุ๊กกูใช่ไม่ใช่ แต่จริงๆก็ไม่มีเลยหรอกอย่าไปคิดมาก มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะคะ บ้านนี้เนี่ยมาในราคามัดจำ 30 ล้านวอนค่ะ ก็ 820,000 บาท แล้วก็ค่าเช่ารายเดือน 1,200,000 วอนก็ 33,000 บาทเช่นกันค่ะ บ้านนี้เนี่ยเราชอบโอปป้าก็ชอบ แต่ติดตรงที่ว่าไม่มีที่จอดรถค่ะ ปัญหาโลกแตกมากๆ แล้วบ้านก็อยู่ค่อนข้างที่จะกลางเนินเขา อันนี้ให้ดูเนินคือเนินฝั่งตรงข้ามนะ อย่าเพิ่งตกใจ แต่ก็จะยังเป็นเนินสูงอยู่ดี ซึ่งก็จะเดินลำบากแล้วก็เหนื่อย ก็เลยต้องตัดทิ้งไปแบบน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ
มาดูบ้านอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะอยู่ใกล้แม่น้ำฮันมากๆเลย แล้วก็อยู่ใกล้กับบริษัทของ BTS ด้วย เมื่อกี้เพิ่งเห็นว่าตึกอยู่ตรงนี้
บ้านนี้ก็คือกลับจากบ้านคุณยายเมื่อกี้แล้วก็เข้าบ้านมานั่งเปิดเว็บไซต์ Naver 부동산 แล้วก็บังเอิญเจอโพสต์นี้นะคะ ก็เลยติดต่อนายหน้าแล้วก็ขอเขาเข้ามาดูเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า location เนี่ยเลิศมาก เป็นวิลล่าค่ะ ชั้น 3 ไม่มีลิฟต์แต่ว่าบันไดกว้างมากเลย มัดจำ 30 ล้านวอนค่ะ ก็ 820,000 บาทเหมือนเดิม ส่วนค่าเช่าเนี่ย 1 ล้านวอน 28,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาแพรวๆกรุบกริบ ซึ่งก็เช่นเคยค่ะทำการ안녕하세요ทักทายไปแล้วก็실례하겠습니다นะคะ เพราะว่ายังมีคนเช่าปัจจุบันอยู่นะ ซึ่งเข้าไปแล้วก็แอบเลิ่กลั่กนิดนึงนะ เพราะไม่คิดว่าเขาจะมีสัมภาระเยอะขนาดนี้สำหรับบ้านนี้ก็จะมี 2 ห้องนะคะ แล้วก็มี 1 ห้องน้ำแล้วก็จะมี 1 ห้องก่อนถึงห้องครัว งงๆแบบนี้ โดยครัวเนี่ยจะอยู่ฝั่งติดถนนค่ะ แล้วก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่ทั้งแถบแบบนี้เลย แดดก็เลยจะเข้าดีมากๆนะคะ อันนี้ชอบเลย แต่ที่ยังงงๆอยู่ก็คือ layout ของครัวแล้วก็ขนาดจะยังเล็กอยู่ ก็เลยจะยังไม่ได้แบบว้าวมากขนาดนั้น แต่ถ้ามองออกไปหน้าต่างฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวแม่น้ำฮันกังแบบกรุบกริบด้วยนะเธอ แต่พอหันมามองฝั่งเคาน์เตอร์ครัวก็แอบเซ็งเพราะว่าพื้นที่ประกอบอาหารเนี่ยน้อยมากค่ะ ห้องนอนก็จะอยู่ฝั่งติดถนนฝั่งครัวข้างหน้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้ แดดเข้าดีเหมือนกัน แล้วก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางเลย ห้องน้ำก็มีพื้นที่พอสมควรเลยนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป โดยรวมแล้วเนี่ยบ้านสภาพยังใหม่อยู่ค่ะ บ้านนี้เอาจริงๆเราชอบนะคะ แต่ว่าพอคิดอีกทีเนี่ยห้องครัวมันเล็กอะแล้ว layout ห้องนั่งเล่นมันก็จะยังงงๆอยู่ แล้วตู้รองเท้าก็ไม่มีเลยอีก แต่โอปป้าชอบอย่างแรง เพราะราคานี้กับ location นี้และบ้านแบบนี้นางบอกว่า rare มากๆค่ะ ถ้ามีคนมาดูต่อจากเราต้องเซ็นสัญญาเช่าทันทีเลยแน่นอน
พูดมาขนาดนี้แล้วก็เซ็นสัญญาเช่าเลยสิคะจะรออะไร สรุปก็คือบ้านใหม่ที่เราจะย้ายก็คือบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ สิริรวมการตะลอนไปดูบ้านทั้งหมด 6 ที่ภายใน 2 สัปดาห์ค่ะ เอาจริงๆ ตอนที่จะตัดสินใจเซ็นสัญญาบ้านเนี่ยยังไม่ได้ชอบขนาดนั้น เพราะว่าคือปกติมันจะสามารถ plan ในหัวได้เลยว่าอะไรควรจะวางไว้ตรงไหน แต่สำหรับบ้านนี้แล้วก็ในความคิดเราอ่ะมันยังหาคำตอบไม่ได้ แต่ที่โอป้าพูดก็ถูกของนางก็คือว่าบ้านราคานี้ใน location นี้ไม่น่าจะหาได้อีกแล้ว ก็เลยยกหน้าที่การจัดสัดส่วนเฟอร์นิเจอร์ของบ้านให้โอป้าทั้งหมดเลย ถ้าเขาว่าเขาทำได้ก็ตามนั้นค่ะ หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของความวุ่นวายในการ renovate บ้านใหม่ โดยเฉพาะห้องน้ำค่ะ ในเกาหลีเนี่ยอะไรก็ไม่แพงแล้วก็ไม่ปวดหัวเท่าการ renovate ห้องน้ำค่ะ หลังจากที่ย้ายไปบ้านใหม่แล้วจะตกแต่งบ้านอะไรยังไงบ้าง รับชมได้ใน part ต่อไปค่ะ มีอะไรอยากแชร์หรือว่าสงสัยคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะคะ เหมือนเดิมเลย ถ้ามีความสามารถมากพอที่จะตอบก็จะมาตอบให้ค่ะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันที่บ้านใหม่ บ๊ายบาย